ก็วันนี้มาฟิตติ้งนะคะก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัวละเราจะเริ่มละเปิดจริงจริงจังๆแล้วค่ะพี่เจ็ดคนกลางเป็นไงบ้างคะพร้อมกันไหมเอ่ยพร้อมครับพรอ,พร,อ <laughs> พร้อมกันแล้วค่ะอันนี้มีปรับลดั้น้องมีอะไรบ้างไหมคะก็มีการปรับให้โตขึ้น <laughs> แล้วก็จริงๆเรามีการปรับเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่าเนื่องจากที่นอานน์เนี่ยได้ออนไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พี่เจ็ดก็มีการปรับเปลี่ยนบทที่เรื่องราวหลังจากที่อานน์เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แปว่าจะมีแบบคนไม่งงนะคะที่จะแบบเอ้ยพอมันสลับกันแล้วอะไรมีเล่าเรื่องให้ฟังเลยว่าใครเป็นยังไงทำอะไรก่อนใน EP ีแรกค่ะแต่ก็ไม่ได้ทางอีีนะก็จะเป็นแบบว่ารีแคปเร็วๆให,ให้ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูในเรื่องของอานนท์หรือว่าแฟนๆที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเนี่ยเข้าใจเรื่องด้วยค่ะแล้วอย่างในตัวของน้องๆเองอะค่ะอันนี้มีบทนักมีน้องใหม่เข้ามาด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มีน้องเลโอไตเป็นไงบ้างคะมาเสริมทับมาเสริมทับผมก็สำหรับโอรับบทเป็นองค์ครับผมก็รอบนี้ก็ามาเป็นเด็กฝึกงานคาแรคเตอร์อาจจะด,ดูโตขึ้นครับส่วนไตก็จะรับบทเป็นกัสครับผมเป็นเด็กฝึกง,งานของพี่เอื้อครับค่ะและอย่างคนดูนะคะเนี้ยอย่างวันนี้มาใช่ไหมคะเห็นรูปไปคนดูก็คนหลอ่อคน ใครครับใครคะใครหลายคนทุกคนครับทุกคนก็หล่อขึ้นเพราะว่าถูกปรับลูกให้โตขึ้นจากตอนอย่างอย่าเล่นกับอานนท์อะไรเงี้ยน้อก็จะมีความแบบว่าเด็กน่ารักใส่สายแต่เรื่องนี้ก็จะมีความโตขึ้นแต่เรื่องราวสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอะแอคชั่นใช่ไหมไม่ใช่ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าวคือฟังคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าเรื่อง พี่เจ๋อคนกลางเนี่ยจะแอคชั่นมากขึ้นแล้วยิ้มบอกว่าฟิตร่างกายหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังบูหรือเปล่าไม่ใช่แต่ก็จะทําให้ตัวละครเหนื่อยขึ้นมีอะไรทํามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องไปฟิตร่างกายด้วยคะมันเหตุผลมันอยู่ในออฟฟิศอยู่บะคะเนี่ยยังอยู่ในออฟฟิศอยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ว่าน้องจะต้องเล่นแบบว่าคอมเมดี้มากขึ้นด้วยมีเอเนอร์จีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วยิ้มไม่ค่อยมีเอเนอร์จีเท่าไหร่ในชีวิตจริงป้าใครไม่มีไม่สนิทกันเลย ฟิตมาแล้วค่ะฟิตแล้วฮะดูจากหน้าอกได้และหัวใจอ่ะฮะอฮะอุ้ยดังมากเลยสองคนนั้นแล้อย่างในฝั่งของทางกนนเนี่ยค่ะสองคนเนี่ยจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับมากขึ้นไหมคะก็จริงๆก็รักกันแล้วครับแค่นั้นนะครับป่าปับป่าป ตอบตรงคำถามก็เหมือนเดิมจริงๆก็ปรับเหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เราสองคนโตขึ้นครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คงเหมือนกับไม่ต้องแอบแล้วมอเปิดเผยก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค้ั่งรักกันมากขึ้นอันนี้พวกกับบีบเรื่องบีบเรื่องว่าครั้งที่เราเป็นแมวไฟครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะแอดวานขึ้นไปขนาดไหนเป็นแมวน้ำตอบไหแมวน้ำไม่ได้ครับแอดวานเป็นแมวน้ำ ใช่ใชแล้วอย่างเรโอตา่างนะคะพอกลับมาเนี่ยน้องต้องไปแบบต้องมีเรียนรู้อะไรตรงนี้มากขึ้นไหมคะถึงจะสนิทกันก็เลย <c oughs> จริงๆเหมือนได้เจอเจอกับบ้านดูมันดีอยู่แล้วด้วย2คนนี้อะไรเงี้ยเรื่องความสนิทก,ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่โตขึ้นแล้วก็จริงๆรแล้วมีร่างคนนิ่งอ่ายังไงครับคุณต่ายคุณเรโอครับผมยังไงดีพี่ต่ายนี่ครับก็ร่างคนเหรอถ้าให้ให้เปรียบตัวละครก๊สนครับก็รูปร่างภายนอกก็จะเหมือนเอ๋อครับผม ภายในเราจะเป็นชิงครับอืมส่วนของโอสลับกันภายนอกเป็นชิงภายในเป็นเอื้อครับอืมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็จะอะไรสักอย่างต้องรอติดตามอันนี้เป็นอะไรสัญชาตญาะเป็นลูกหลานเป็นลูกหล่าใครอาชาญ์ทายาทกสุลได้ไหมตอนนี้คือได้เข้าแบบว่าร่วมกันเรียนการพหรือว่ากำลังอยู่นี้จะต่เต้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้ก็แบบว่ากำลังอยู่ในโอ ที่แบบว่าก็มีการแบบ read to o ครับผมแล้วก็มีการแบบถามน้อง,งศึกษากันเองแบบว่าเหมือนน้องก็ถามว่าเออตัวละครของเอื้อเป็นยังไงตัวละครของคิงเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็เราก็ถามน้องเหมือนกันว่าแบบเออแล้วตัวละครของน้องเป็นยังไงบ้างเพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งจะได้มาเจอกันจริงๆอะไรประมาณนี้ครับค่ะอย่างของพี่ยืนมีตรงช่วนไหนที่น้องๆป็นแบบว่าเฮ้ยอีกนิดนึงไหมคะก่อนจะเปิดกล้องจริงๆแล้วสําหรับ สำหรับหนูหนูว่าทุกคนค่อนข้างพร้อมนะคะใช่ไหมคะครับใช่ครับอเลยหนใช่ทางหลักลุปกรหลักก่อนพร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่จะเปิดกล้องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอะไรนะคะเกเปอร์เซ็นต์จริงๆเขาตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเฮ้ยอย่าออกกองแล้วอย่าออกกองแล้วจริงวันนี้ผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเพราะว่า ตื่นเต้นกระตะกนทำไมพิจิตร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 พิจิคือนอนไม่หลับพยายามนอนหลับแล้วแล้วก็เพิ่งมาหลับตอนทีตอนกี่โมงไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นสายแต่มาตรงเวลานะฮะแต่มาตรงเวลาวันนี้ก็อัดกาแฟไปแล้วสองแก้วก่อนก่อนสามสามแล้วสามแล้วสามใช่ที่บเองนะสแล้วหรอสามแก้วแล้ววันนี้พี่ชินจะให้ถ่ายกันถึงกี่โมงคะเนี่ยอ๋อบ่ายสองโมงครึ่งก็เลิกนะค่ะลาเล่นเนี่ยลาเสร็จอ่านนังสือปาร์ตนะมีอไรบ้าง อ๋อพี่มงคลเหรอครับก็โตขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นหล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยหลสมจริงกับชีวิตจริงอะอย่างน้องไม้น้องไม้แบบว่าอย่าเล่นกับอานนท์โผล่มาแว็บหนึ่งแว็เดียวฮะเออก็เตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับคาแรคเตอร์น้องไม้ได้เลยแบบแปลงร่างแล้อ เนียมสื่อมเี่ยทั้งสื่อยังไงบ้างพี่ใหมยครับผม้องมาก็จะเป็นคนที่อบอุ่นครับคอยเทคแคร์ช่วยเหลืองานคนอื่นแต่เราจะช่วยเหลือแบบเป็นพิเศษกับพี่เจตครับผมแล้วก็จะสนิทกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไปในทิศทางไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมค่ะด้วยความสองพันธ์ก็สนิทกันมากอะมันต้องมีอะไรที่แบบเพิ่มอีกเลยค่ะ เอมีในเรื่องนี้เออจริงๆเราเคมีสองคนนี้ต้องบอกออก่อนเลยว่าได้อยู่แล้วทุกคู่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแค่จัดวางให้เป็นคาแรคเตอร์เพิ่มลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์ในเรื่องเราจะเปิดกล้องแล้วเ,เราแพนอะไ้างคะจะแบบได้ดูอะไรยังงี้ไม่อยากย<ๆ>พูดเรื่องนี้เลยอ่ะทุกคนอยากรู้อยากรู้เอเอไม่เราอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่แต่เราจะพูดเลยว่า เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปตัดไปปีนี้มีคีะอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนปีนี้แน่นอนเจอกันแน่นอนพี่เจ็ดคนกลางมากลางให้พวกคุณได้ดูแน่นอนคำคมคำคมเรี่ยมเป็นแท,ท็กอะไถ้าเกิดสมมุติว่าจะแคปไปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะฝนี้ค่ะขอให้เปนรอติดตาค่ะไกลเอาน้องๆน,งนีกว่า ครับก็พิจารณกลางมาแล้วนะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามผลงานพิจารณกลางด้วยนะครับแล้วก็ฝากสำอร์ตพิจารณกลางเดียวถ้าเกิดมีบวงสรวงตอนไหนเนี่ยพวกเราจะแจ้งทางออฟฟิเชียลนะฮะแล้วก็ขอให้ทางสื่อแล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนมาเจอกันให้แรงใจที่บวงสรวงนะครับมาฝากหน่อยค่ะขอได้ยินเสียงหน่อยอ่ะปากค่ะครับผมครับผมผมไม่ได้พูดเลยใช่ไหมครับครับผมงี้ก็ ฝากทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชาวออฟฟินนะครับ <c oughs> ก็วิจัยตรงกลางเราตั้งใจทำเต็มที่แน่น,นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผมแล้วก็รสชาติสนุกเพิ่มขึ้นเมืม่อกี้แอบฟังนะฮะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเป็นคอมเมดี้นะครับผมฝากกันด้วยนะครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะ